กราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกสุขฐานเนาะจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ใช้กระแหลแต่นั่นพี่น้องเนาะมันนี้แม่มอได้มีแห้งลุกขึ้นมาอีกเลยพี่น้องว่าเนี่แม่มอเป็นหินพี่น้องว่าเนี่บอกขอสบายไปไหนแม่มอวัดสี้ยางไปทับทายและเชาวได้ยินพิ่นโเลกันคืนดีว่ะ ถูกเลขพี่น้องอย่างนี้คนเราถูกเลขถูกเลขแต่แม่หม้อกะบอได้ลูกมาพอลูกบ่ได้พี่น้องลูกออกจากบนนอนก็บ่ได้เพราะว่าเป็นวินคือแม่หมอว่าให้ฟังน่แหละเป็นวินก็เลยก็เลยบอได้ลูกมาทีนนี้เพ่อโชเลขกันพี่น้องโชเลบอกโอ้สั่นถึกเลขสามโตถึงเลขสามโตแบบนั้หมอก็เลยสิไปหาผนสะกอนว่าถือผู้ตั่ได้กันแน่สำหรับเลขวันนี้บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศคือว่าพ้นโต๊ะพี่น้องแห้งแห้งสมควรพี่น้องสมควรตรงไหนต้องยู่แข่งเปียกหมดแหละดินก็ซุ่มพี่น้องเครื่องปลูกของพังลูกล้านก็คือสีชื้นเบิดพี่น้องเอ้ยเอาไปติดตามน้องกันพี่น้องว่าเป็นแนวใดสําหรับผัวคนถือเลขนะพี่น้องเนาะยางมอนี่กพืเครื่องปลูกลูกล้านพี่น้องเต่เต็มลูกปล่อยอยู่คุ้มเพลินลองดูพี่น้องเพราะว่าพ้นแห้งพี่น้อง พผนปลูกเนี่ยไฮน่าเมมโมเองแหละนี่นะเออเพผนว่าเฮาปลูกได้เอื้อยใช้หน้าจะปลูกได้แล้วผลว่าขอ้อผลคอกน้ำเมมโมอีกเอาเมมโมก็เรียกว่าเอาโลดใส่ไฮน่าก็ใส่ไฮน่าเอื้อยบันนี้ใส่หฮน่าไผ่ก่อลังงามพี่น้องเพผนปลูกไร้ซ้ำเออเดี๋ยวเมมโมสิไปพามปลูกเพผนก่อนพี่น้องเพก็นปลูกกะคือพี่น้องเห็นนี่แหละไปทามร่กันว่าปลูกผลิตรถถอาได้กันแน่เลย หม,มอสิได้ไปว่าหยอกเพื่อนๆน้อยปันเด้อเงินขาดถึงเลขได้ได้เลขเด็ดกับบอกอยูด่ดยนี่ขาวว่าถือเลขมาปันโลกคะแนนนะนะได้พอพอนได้ชมหมากชมพลเลยเด้ย<อ>ังบ่เห็นเงินล้านยังได้เงินล้านแล้วบบนี้ นั่นแล้วคุณอย่ามาปั้นให้ในเด้อว่าพันทองเงินทองคำนะโอ้ยว่ะไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ขนาดมานถึงเลขกูไปถ่ายจะตึงมึงมาตายกูได้แห่งเป๊ะเป๊ะก็เป๊ะกว่าบืดออกนานพลังน้อยนี่นี่ไม่จีห์เลยนะมานพูนเท่าไรเลยคุณละพันกี่ราคาโตนานจะคุณเบาบาง มึงกับแม่มึงสองโต้หน้าพันกีบนสามโต้หน้าพันกีบแม่หน้าเาสองโต้หน่ะก็บสองพันเออสามโต้หน้าพันกีบนี่วันนี้ไหนจะพันเลยได้โชคเลยโชคโชครายคันเบาคันเฮ้าหนี่เมื่อคืนนี้พันไปตาได้เงินได้เฉลยคันยังไรเลยคันคือเฮ้าไปตาได้เงินนี่แหละมาพี่น้อง เครื่องปลกคันอะไรบางมันชิบดตายบ่หมักกระโพดสลีมึงงานนะมักะลีจหมักทู่อ่นั่นน่าเตีปลุกปลออยู่อนบอกว่า้นยู่นัล้นตกพี่น้องพนตกพระเตเป็นฟีนี่มาพ้นตกดีตลอดมาอยู่คู่ยามพ้นกะจังหน่อยตกจังหน่อยตกอยู่พี่น้องเลยก็ว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ฮะ บอโทรศัพท์ไม่มอก,กระฮียพี่น้องเอยตะว,วันนี่โทรศัพท์ตั้งโต๊ะพี่น้องติดต่อมาได้ดอกสําหรับแต่เมื่อวานนี่พี่น้องแต่มือวันทิตมึงนี่ก็วันจันทร์เลยว่าต้นใบยๆพี่น้องเออจากสี่ออกไปไปซื้ออันบางมันติดมากแล้วบักซีรีมึงต้นนั่นนะบอกแล้ว่ามันมันอันยุบแน่เน้ มาทามเรื่องถึอเลขภาษาไทยอันมกระพดอีเลยกระโดบ้านโนนนางงามเพ่นไม่มอบ้านโนนนางงพี่น้องบ้านม่มอน่ะบางคนละไม่มออยู่บ้านได้บรรณาจารย์โบเมนขอ่าบ้านโนนนางงามขอปะพี่น้องบอกถั่วเพื่อนนะพี่น้อง งามเลยพี way, so, ่น้องแม่หมอกับว่านี่เป็นนักเต๋อพี่น้องเอ้ยจนฉินเดี๋ยวไปหาหมอแต่แม่หมอกะบ่นดีไปพอยังกินยาในบ้านพี่น้องยาในเฮือนเดี๋พี่น้องโอ้ยเสรีพี่น้องพอดีพอดีพี่น้องนี่นี่สวยงามพี่น้องเลยโอ้ยได้ใจเพราะว่า สะช่องตอนเลยพี่เมย์มอมาถ่ายคลิปนนี่ในช่องตอนสามตอนเลยพี่น้องโอ้อรดมสมบูรณ์นี่เลยพี่น้องอสาธุแล้วขอให้ลูกให้ลานได้เงินค้ามก็ดีพี่น้องเลยม,มอกับบระจักจีเนี่ยอธิษฐานเพื่อลูกเพื่อล้านพี่น้องเขาปลูกเขาพังยังให้เกิดหมากเกิดพ้นได้พี่น้องหมากไงแต่ใครต้องการได้พี่น้องเดอรารีเดออยู่พี่แหละทางเฮนเมย์มอพี่ก่อเบิ่งนี่คือสมควรเติบแล้วว่าแก่น้ำแน่แหละแหละ ได้ตัวเด็ดละบอกเด้วยบันนี้เด้อคขนาได้ตัวเด็ดอีกละบอกเด้วมินี่แล้พันเด็ดแปลและโชคมีคันันโชคบุมีกับแป้ลงไปบ้เอาอขันราได้นานะขันราได้นานะบ้าต้องแต่ได้หากลัว มึงเถือักโตไงโอ้ยทานอะโตพันกี่าโตเดีมาได้น้ำข้าบบ่ได้ขาโทษเด็ก็หนึ่งขาโทษเ็หนึ่งบุพีน้องขาโทษชื่อนะขาโทษผู้เหล่เออาหก็ไ่ได้จ้นะขาโทษเดหนึ่งดีใจนะเพื่นพี่น้องเพิงซืได้น้อยกับมีคาสำหรับคนถูกพี่น้องถูกแล้ว้าเข้ากินคำเอออยู่น้ำไห้น้ำนา เอามือนั่นเด้กูหายชูสามสามชองมันเอาออกขึ้นนี่ได้ชูสามสามช่องนะออกขึ้นนี่การเห็นกระซิบกระปบกมันมาเข่ารอยเลขแล้วเหมือนี้เลขเวียดโบมี่เลขแล้วเวียดโบมี่บอยโบมีมือนี้เพราะว่าเขาจะกินตุจีนเด ืจีิแล้วมันสิบมีได้เนี่ยไงไ่มึงกย็ยไม่หามีแขกไ้เลยมีคเออเออเออ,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 อไม่มอกเกษดรครัเมืม่อพังผูดอีเลยพี่น้องเพราะว่ามีแขกเขามามาถักทายลูกหลานมาดีบกดีใจนำลุกน้ำรานูกันานได้เงินได้ค้ำกะบบ่อร้กัาพี่น้องถึงมันหน่อยแต่มันมีค่าพี่น้องเอ้ยถือเลขสมโตอมันนี้ก็ขอปัตนาให้ชุพได้อีกพี่น้อง ได้ส no. ามตอีกมือนี่โทรมาจัดว่าว่าถือเลขสามตสิจัดปาร์ตี้ไพ่โบจัดปาร์ตี้นี่ระวังโลดมือนี่สำหรับมือนี่กะแม่หมอขอจบคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อติดตามคลิปต่อไปว่าแม่หมอสิได้ไปถ่ายคลิปยังให้พี่น้องเบิ่งสำหรับมือนี่กะฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศก็ตามเป็นทางไกลทางไกลก็ตามแม่หมอขอฝากช่งหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือนี่แม่หมอขอการความว่าสบายดี